ครับเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านพระอาจารย์หลวงพ่อทองโตอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับว่าประสบการณ์ที่ลูกศิษย์ลูกหาเคยได้ไปบูชาและนำมาเล่าเรียนถวายท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนั้นเหรียญรุ่นอะไรนะครับ
รุ่นไอ้ มังกรคู่พญานาค
อ๋อ
บุญทวีทรัพย์
อ๋อไอตัวตัวตัวที่ที่
ตัวนั้นคือไอ้ไอ้โยมไอ้ไอ้ไอ้คนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์อาตมาตอนก่อนก่อนที่จ้ายังไม่มามาบวช
ครับ
เขาก็พกของเราไป
ครับ
รถไปชน
เป็นโยมผู้หญิงได้ไปใช่ไหม
เป็นโยมผู้หญิงที่ได้ไป พอได้ไปแล้วเขาก็รถรถค่อยไปชนชนแล้วก็ซ่อมหมดไปแสนกว่า
โอ้ยังกับซื้อใหม่เลย
เขาก็เลยเอาขึ้นคอเขาว่าเขาก็เลยถือประจำเลย
อืม
ก็เลยรุ่นนั้นรุ่นมีห่วง
ครับอืมเป็น
พอรุ่นหายห่วงนี่ ลูกศิษย์ที่ออกจากทหารมามันมันมาขอลอง
ครับ
จบจากชายแดนมามันปลดทหารมามันมาขอลอง เย็ดลงไปหนึ่งแปะสองแปะ
อืม
หลวงปู่เลยว่าเอ้ย ปืนมึงจะพังเลยเนี่ยวะ
อืม
นะก็เลยว่าเอาเอาให้ออกดิป่ะ
อืม
บึ้มเลย
อืม
นะออก ก็เลยว่าเขาลงในคลิปในไลน์กลุ่มอยู่แต่มันมันหายไปแล้ว
แล้ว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 ไอ้ไอ้นั้นพังไหมครับไอ้เหรียญมันพังไหม
ไม่พัง
หรือไอ้ยิงออกจะไม่โดน
ยิงออกแต่มันโดนโดนในในขอบอยู่แต่เห็นไม่ไม่ไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อเอาแล้วทำไมพระอาจารย์ถึงบอกว่าเอาให้เอาไปลองได้เขาขอไปลองเนี่ยครับ
เขาอยากลองให้ลอง
อ๋อ
ปลุกเสกแล้วรุ่นหายห่วงนะ
อืม อื
เขาก็มาลองอยากลองก็ลองดิ
ม อืม
เพราะว่า นั่นที่ถามถ้ามันไม่ให้มันออก ปืนมันจะแตก
ปืนจะแตกอ๋อมันจะอันตรายกับเขาอีก
อ่าแล้วก็เอาเอาเอาให้เอาให้ออก อ่า
ตอนนั้นที่อาจารย์บอกเขาว่าไม่ให้ออก
เออไม่ให้ออก
ครั้งแรกไม่ให้ออก
หนึ่งหนึ่งกับสองไม่ให้ออก
ในขณะเรากำหนดจิตอะไรไปด้วยไหมครับในในปืนเขาไหมหรือกำหนดจิตหรือหรือไม่ได้กำหนด
เราบอกเฉยๆหนึ่งกับสองนี่ไม่ให้ออก
อ๋อ ครับ
เพราะว่าขอขอลองออกครั้งที่สาม เออให้ออก
อืมไม่แต่
เพราะว่าเรารู้เลยว่าถ้าไม่ไม่ออกคือปืนพัง
อืมคือจิตมันรู้ก็เลยต้องต้องบอกนะ
อ่ามันรู้เลย
และไอ้ตอนที่บอกว่าไม่ออกนี่คือจิตมันก็รู้ไหมครับว่าว่าไม่ออกจริง
อ่าไม่ไม่ออกบอกว่า ไม่ออกนะ
อืมตอนนั้นตอนนั้นพระอาจารย์กำหนดจิตอะไรไหมว่าไปกำหนดจิตว่าไม่ให้กระสุนมันลูกมันออกอะไรต่างๆใช่ไหม
มันก็ไม่ออกจริง อ่าก็ก็บอกที่ว่าหนึ่งกับสองไม่ ไม่ออก
อ่าก็คือพูดพูดไปตามตามความรู้สึก
อ่าพูดเห็นไม่ไม่ออกหนึ่งกับสองไม่ออกมันก็ไม่ออกจริง
อ๋อ
แล้วก็ครั้งที่สามกลัวปืนมันจะแตกใส่มันก็เลยว่าเอาเอาให้ออก
อืม
มันก็ปั้งเลย
ครับโอ้อันนี้คือประสบการณ์ที่เขาไอ้ไอ้บิต้าใช่ไหมครับที่ว่าได้ไอ้รถไปชนอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
เราไปชนไอ้
อืม
ไอ้ที่ว่ารุ่นรุ่นมีห่วงรถชน อุบัติเหตุบนรถ แล้วก็มีหลายอย่างแล้วก็ไอ้ที่หายห่วงคือเขาไปเขาไปลองลองดู
อืม อื
แต่ก่อนเขาเอาเคยลงไว้ในไลน์กลุ่มอยู่นะ
ม ครับ
นะ
เออโอเค
นะตัวนี้มันมันก็มีอยู่แต่ว่าเขาเขาจะลองก็ให้เขาลองมาดูเฉย เพราะว่าเพื่อความมั่นใจเขา
อืม
เอาเอาจะร้องก็ร้อง
แล้ววัตถุมงคลของท่านอาจารย์ส่วนมากจะเน้นไปทางเมตตาค้าขายหรือว่าเป็นพวกพวกเมตตามหาอุดหรือว่ายังไงครับลักษณะ
คือของเราเนี่ยมันเน้นไปทางทุกด้าน
อืมครอบ
ทางเมตตามหานิยม
ครับ
แล้วแล้วก็คือมหาอุดด้วย
ครับ
คือว่าอะไรพูดสิ่งไม่ดี
อืม
เท่าว่าขอเมตตาก็คือเมตตาขอค้าขายคือค้าขาย
อืม
ขอให้มีโชคทรัพย์ก็มีโชคทรัพย์
อืม
ขอให้ว่า ขอให้คงกระพัน
อืม
ชาตรีก็ให้แล้วก็อยู่ที่ว่าใจของเราเนี่ยนึกเอา
โอ้อยู่ที่คนบูชาจะอธิษฐานเอาด้วย
อืม ใช่ เรา
โอ้อยู่ที่อยู่ที่เขาน้อมเอาเลย
เราจะขอว่า ไปนี่กลัวมีอันตรายขอให้คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม
ก็เราก็ขอไป
โดยที่ไม่ต้องมีคาถงคาถาอะไรคืออธิษฐานน้อมจิตอย่างเดียวเลย
คือไอ้ฐานจิตเลยตั้งนะโมสามจบในใจแล้วก็อธิษฐานจิตเลย
อืมแล้วสมมติถ้าผมถามในมุมกลับแล้วบางคนถ้าเกิดบูชาไปแล้วไปขอแล้วไม่ได้ผลหรือว่าไม่มีอานุภาพอะไรขึ้นมาเขาเนี่ย
อันนี้คือความเชื่อของเขา
อืม
เพราะเรื่องของปาฏิหาริย์เนี่ยมันมันมันอยู่ที่เรื่องของบุญ พุทธานุภาพของพระวัตถุมงคลเนี่ยมันอยู่ที่ความเชื่อ
โอ้อยู่อยู่ที่คนศรัทธาด้วย
ความศรัทธา อืม
แต่ถ้าเกิดบางคนก็ศรัทธาอยู่แต่ว่ามันไม่เห็นผลนี่แหละครับ
เออ ไม่เห็นผล
ครับ
แสดงว่าบุญมันมันไม่ได้ตรงกัน
โอ้ไม่ได้สัมพันธ์กับของครูบาอาจารย์นั้น
อืม อืม
อืม
เพราะว่ามันก็มีที่ส่วนน้อยที่เขาไม่ ไม่ค่อยมา มาสมัครอย่างนี้
อืมครับ
ที่เขามาพูดให้เราฟังก็คือคือในการที่เขาสมัครมา คนที่ใช้จริง
อืม
แต่คนที่ไม่ไม่ค่อยใช้จริงก็คือเขาจะเอาไปวางไว้ เอาไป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 เอาไปไปแล้วก็ไปวางไว้เฉย
อืม ไม่ได้ไม่ เออครับเป็นเหมือนกับของประดับไปงั้น
อ่าเขาเรียกว่าเป็นของที่เอาไว้บนหิ้งพระอย่างเงี้ย
ครับผม
เฉย ของที่มันจะดีมันต้องพกติดตัว
อืม เอาแล้วถ้าเขามีเป็นร้อยๆองค์ของครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย
อืม
ของอาจารย์ทำมาตั้งยี่สิบกว่ารุ่นอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเขาจะห้อยทั้งยี่สิบรุ่นมันก็ห้อยไม่ได้ครับ
อืม เขาก็ห้อยแค่องค์เดียวองค์ใดองค์หนึ่งแต่ว่าเขาเรียกว่าไปไหนให้ว่าลำลึกถึงพร้อมในครูบาอาจารย์ลำลึกถึงเคยพูดแล้วใช่ไหมว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นลำลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์
อืม
หรือว่าเราว่า พูดได้ง่ายบางคนที่เขามีศรัทธาแล้วนะ
ครับ
แค่เห็นรูปครูบาอาจารย์หรือไม่มีรูปก็แค่ยกมือไหว้อธิษฐานจิตถึงว่าขอให้ ธุรกิจการงานการเงิน
อืม
ให้สมดุลสมปรารถนา
ครับ
หรือว่าจะให้ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ขอให้ข้าพเจ้าคงกระพันชาตรีก็ว่าไป
อืม
ตามที่เขาปรารถนาเอาแค่ใจเราถึง
ครับ โอเคครับใจต้องถึงต้องศรัทธาด้วย
อืม อืม
ครับ